สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วัดกำแพง วัดกำแพงเป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่ในเขตธนบุรี วัดกำแพงบางจากไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยใด ฟังจากเรื่องเล่าโดยหลวงพี่อ้วนพระพินิจอุศนีณอยุธยา สันนิษฐานว่าคงมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตามคำบอกเล่าสืบทอดกันมา วัดนี้มีการบูรณะหลายครั้ง ครั้งหนึ่งมีจีนสือขุนนางกรมท่าซ้าย ซึ่งคาดว่าเป็นผู้ออกทุนในการบูรณะวัด ในสมัยรัชกาลที่ห้า มีการบูรณะครั้งใหญ่โดยพระพิสารผลพาณิชย์เป็นผู้รับผิดชอบ และด้านหน้าอุโบสถยังมีรูปจิตรกรรมอันสวยงามศิลปินที่เป็นคนวาดก็คือขรัวอินโข่ง วัดกำแพงบางจากเป็นวัดขนาดเล็กที่มีการวางผังเมืองได้อย่างลงตัว แต่ยังคงรักษาสภาพดั้งเดิมของโบราณสถานไว้ได้เกือบครบถ้วน ทั้งสถาปัตยกรรม และจิตรกรรมฝาผนัง ภายในพระอุโบสถแม้จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ศิลปะสถาปัตยกรรมที่ปรากฏส่วนใหญ่จะเป็นผลงานที่สร้างหรือบูรณะขึ้นในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น หากแต่เพียงเป็นความโชคดีที่วัดกำแพงแห่งนี้ตั้งอยู่ค่อนข้างลึก ส่วนพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถก็คือหลวงพ่อบุษราคัม และนอกจากนี้บริเวณด้านซ้ายของพระอุโบสถยังมีวิหารของพระพุทธรูป ยี่สิบสี่ องค์ประดิษฐานอยู่ เพื่อให้คนได้มากราบไหว้บูชาหรือสักการะต่างๆ และบริเวณด้านขวาของพระอุโบสถยังมีวิหารของหลวงพ่อบ้านแหลมจำลอง ด้านในจะมีองค์พระพุทธรูปของหลวงพ่อบ้านแหลมจำลองประดิษฐานไว้ ส่วนสภาพบริเวณรอบๆพระอุโบสถ ก็มีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาเนื่องจากขาดการปฏิสังขรณ์เป็นเวลานาน วัดกำแพงบางจากมีรูปแบบทางศิลปะที่ทรงคุณค่ามากอย่างอุโบสถ วิหารหรือเจดีย์ แม้แต่ในรายละเอียดอย่างลวดลาย งานปูนปั้นที่บ่งบอกถึงฝีมือช่างที่มีความงดงามไม่เป็นรองที่ใด เป็นการสร้างสรรค์ขึ้นด้วยแนวคิดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทางวัดยังมีที่จอดรถเพื่อไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่มากราบไหว้นมัสการ หรือท่านใดที่เดินทางมาทางเรือทางวัดยังมีศาลาและท่าน้ำ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มา จากทางเรือ โดยเรือที่ไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวบริเวณริมคลองบางกอกใหญ่ก็คือเรือโดยสารจากโรงแรมต่างๆ ที่อยู่บริเวณริมคลอง